กลับไปให้นักเรียนจด ทีนี้เรามาดู วันต่อไปคือวัน
มาฆบูชา
มาฆบูชา วันมาฆบูชาเนี่ยนะคะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3เพื่อน้อมระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น4เหตุการณ์ เดี๋ยวครูจะบอกให้นักเรียนจดทีละสไลด์นักเรียนจดเฉพาะสไลด์ที่ครูบอกให้จดนะคะ เริ่มจดสไลด์นี้เลยค่ะ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3เพื่อน้อมระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยและเหตุการณ์สำคัญ4เหตุการณ์ในวันมาฆบูชาเนี่ยนะคะก็ได้มีเหตุการณ์หลักๆสำคัญอยู่ด้วยกัน4เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นวันที่มีพระจันทร์เต็มดวงขึ้น15ค่ำ เป็นวันที่พระสงฆ์นะคะ 1,250 รูปเนี่ยมาประชุมเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมๆกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ทีนี้เรามาดูกันเหตุการณ์สำคัญ4เหตุการณ์มีอะไรบ้าง นักเรียนจดย่อๆก็พอแล้วคะเพราะว่าถ้านักเรียนจดหมด ทั้งทุกสไลด์เนี่ยเราก็คงจะไปกันไม่ทันใช่ไหมคะ นักเรียนจดย่อๆว่าวันมาฆบูชาเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน3มีเหตุการณ์สำคัญ4เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือทันไหมคะ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันมาฆบูชากันค่ะ
1วันพระจันทร์เต็มดวง
เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น15ค่ำในเดือน3วันที่มีพระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายที่มาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะคะที่วัดเวฬุวันเมืองราชคตแคว้นมคธนะคะ ต่อไป 3
พระสงฆ์ที่มาประชุมกันเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้หมด
ใช่ พระสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปที่มาประชุมกันเนี่ยคะซึ่งมาประชุมกัน เป็นล้วนเป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งหมดนะคะ ต่อไป 4
พระสงฆ์ที่มาประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์
พระสงฆ์ที่มาประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์ นักเรียนคะนักเรียนว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหมคะ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะคะเพราะว่า ในวันสำคัญ เหตุการณ์ที่สำคัญทั้ง4เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้น เป็นครั้งเดียวในพระพุทธศาสนานะคะหรือเราจะเรียกวันสี่เหตุการณ์นี้ว่าวันอะไรนะคะ หรือเราจะสามารถเรียกวันที่มีเหตุการณ์ทั้ง4เหตุการณ์นี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต นะคะ ทีนี้เมื่อพระสงฆ์มาประชุมพร้อมเพรียงกันเนี่ยนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ได้ประกาศหลักธรรมที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ซึ่งมีหลักในการปฏิบัติด้วยกันอยู่3อย่างด้วยกัน ก็คือ 1
ละเว้นการทำชั่ว
ละเว้นการทำชั่ว
2การทำแต่ความดี
การทำแต่ความดี
3จิตใจให้บริสุทธิ์
ก็คือ 1. ละเว้นการทำชั่ว ทำแต่ความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโอวาท3 วันมาฆบูชาเนี่ยนะคะเป็นวันสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศหลัก การของพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นวันพระธรรม นักเรียนวงเล็บไว้ข้างหลังนะคะว่าเป็นวันพระธรรม ซึ่งเป็นวันพระธรรมก็ซึ่งเป็นวันที่ สมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะได้ประกาศหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ที่ประชาชนที่ศาสนิกชนเรียกกันว่าโอวาทปาติโมกข์ นะคะก็คือการละเว้นการทำชั่ว การทำแต่ความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เรามาดูหลักการปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา ทำบุญตักบาตร 2ฟังธรรม
3รักษาศีล
รักษาศีล
4บำเพ็ญสาธารณประโยชน์
อันนี้คือหลักในการปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา ต่อไปเรามาดูวันต่อไปนะคะ
วันอาสาข
วันอะไร